สวัสดีครับ Pipatช่างสร้างบ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูเรื่องขั้นตอนการติดตั้งอะเสหรือตัวรัดคอของเรานะครับ คือตัวนี้เป็นเสาเดิมๆนะครับ ทีนี้เราก็เหล็กเหล็กยาวนะครับ เหล็กเราจะเหลือยาวอยู่มันหกเจ็ดสิบเซนนะครับ เราก็จะใช้ลูกหมูตัดออกนะครับ ใช้หินเจียเนี่ยตัวนี้นะครับก็คือ ถ้าเกิดมีเครื่องมือที่ตัดเลื่อยชักอะไรพวกนี้ที่ดีกว่านี้ก็ก็ดีนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เราจะใช้ประมาณนี้ครับ ก็คือลูกหมูหินเจีย ใช้ใบบางตัดนะครับ ใบบางสี่นิ้วนะครับผม ครับเป็นลูกหมูแต่ว่าควรจะใส่กาดด้วยนะครับ ป้องกันใบแตกใส่ตัวนะครับ แผ่นเพลทแล้วก็จะเป็นตัวนี้ขนาดเท่าหน้าเสาคือความกว้าง ยี่สิบ เซนคูณยี่สิบ เซนนะครับผมหน้าเสา ยี่สิบ นะครับผมความหนาอยู่ที่ หก มิลนะครับ เราก็จะเจาะแล้วแต่สเปคของงานนะครับผม เจาะรูสี่รูนะครับ เจาะรูเพื่อให้เหล็กเส้นเนี่ยสอดขึ้นมานะครับผม เราจะให้เหล็กเส้นที่เราโผล่ไว้จากเสานะครับ ที่เราตัด เมื่อกี้นะครับ เหล็กที่ยาวๆแต่เราไม่ตัดหมดนะครับ ให้เหล็กโผล่ขึ้นนะครับ เสร็จแล้วก็เช็คระดับดีๆนะครับ ก็คือระดับเราจะทำตอนที่เราหลังหลังจากเราเทเสาเสร็จแล้วเราจะทำระดับไว้ทุกต้นนะครับ แผ่นเพลทก็จะเป็นลักษณะนี้ คือการสอดเหล็กขึ้นมาจะดีนะครับ คือจะสอดเหล็กขึ้นสี่เส้นนะครับ เหล็กเรามีหกเส้นตัดออกสองนะครับผม แต่ว่าช่องว่างถ้าเหลือสักประมาณห้าเซนได้จะดีนะครับ ใต้แผ่นเพลทเนี่ยคือ เวลาเราจะเชื่อมข้างล่างด้วยนะครับ คือเราจะเชื่อมใต้ท้องของเพลทนะครับผม การเชื่อมใต้ท้องถ้าเกิดเราวนเชื่อมได้รอบเนี่ยมันจะทำให้เป็นเพลทเนี่ย แข็งแรงรับน้ำหนักได้ดีนะครับ แต่ว่าบางต้นก็อาจจะมีหนาบ้างนะครับผม ถ้าหนาเกินห้าเซนถ้าได้ห้าเซนจะดีนะครับ แต่หนาเกินนั้นเราก็ ถ้าเกิดมันหนาเป็น สิบห้าถึงยี่สิบ เซนก็ควรจะ ใส่ปลอกเสาไปด้วยเนี่ยครับ ก็คือจะมีการเชื่อมใต้ท้องด้วย เพราะว่าถ้าช่องว่างมีเหลือประมาณห้าเซนเราจะแหย่ลวดเชื่อมเข้าไปเชื่อมได้ดีนะครับผม เสร็จแล้วข้างบนเหล็กเส้นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยตัดออกนะครับ ตัวสี่เส้นเนี่ย คือโผล่ไว้ก่อนนะครับ เวลาเราตัดเหล็กอย่าเพิ่งไปตัดสั้นนะครับ เหล็กปลายเสาให้มันเหลือไว้ก่อนนะดี เพราะว่าระดับเวลาเราเช็คเสาเนี่ย อย่างบ้านหลังนี้เสา ยี่สิบสี่ ต้นอาจจะไม่เท่ากันนะครับผม เสร็จแล้วเราจะเอาเหล็กเศษของเสาเนี่ยมาทำเป็นตัว F นะครับ ตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับ ก็คือเอาไว้รัด รัดตัว C ที่เราจะประกบเป็นอะเสตัวนี้นะครับผมเนี่ยครับทำเป็นตัวหนีบนะครับ ก็คือ ไว้บีบช่วยเป็นตัวช่วยนะครับ จริงๆเครื่องมือที่ ที่ร้านก็มีขายแต่ว่าเราอันนี้เราไม่ต้องซื้อนะครับ เราใช้เหล็กเส้นของเราทำไปทำเองนะครับผมคือช่างก็ทำไว้หนีบเหล็กอยู่แล้วนะครับ ง่ายด้วยนะครับผมเนี่ยทำให้เวลาเราประกบเหล็กเราจะได้ไม่ต้องใช้ตัวรัดนะครับผมก็จะช่วยได้เยอะ ขั้นแรกเราก็จะเชื่อมห่างๆก่อนไปประมาณเมตรหนึ่งนะครับเพื่อให้อยู่เฉยๆคือ แล้วแต่เทคนิคและวิธีของช่างนะครับ คือ พอดีช่างเชื่อมของเรามีน้อยคนนะครับ เราก็เชื่อมห่างๆไว้ก่อนเสร็จแล้วเราค่อยมาไล่เรียงทีเดียว แล้วไล่เชื่อมก็คือเชื่อมเต็มนะครับ ประมาณ ห่างกันประมาณ ห้าสิบ เซนนะครับ จะเอาไม้วัดอย่างนี้นะครับผม คือวัดไปเรื่อยนะครับ ก็ขีดไว้เป็นพอเป็นรูปนะครับ คือเวลาเราเชื่อมมันจะได้สวยงามแล้วก็วางหัวเหล็กให้เสมอ อันนี้ เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับผม ก็คือสำหรับนายช่างมือใหม่เท่านั้นนะครับ นายช่างมือเก่าๆก็อาจจะมีวิธีที่ดีกว่าและเร็วกว่านะครับผม เสร็จแล้วเราค่อยไล่เชื่อมอย่างนี้นะครับ เชื่อมไปเป็นจุดก็ ห้าสิบ เซนต่อจุดหนึ่ง แต่ว่าจุดเชื่อมเราก็จะมีประมาณ ห้า เซนประมาณนี้ นะครับผมจุดเชื่อมนะครับของแต่ละ แต่ละคู่นะครับผมเหล็กเหล็ก ซี เราประกบขึ้นเหล็ก ซี เราจะใช้เป็นเหล็กขนาด สองจุดสาม มิลนะครับเป็นเหล็กกาวาไนท์นะครับผมบ้านหลังนี้เป็นหลังคาทรงพันยานะครับผมหลังคาซีแพคโมเนียคือแล้วแต่สเปคของงานบางที่ก็อาจจะใช้เหล็กดำนะครับผมแต่เหล็กดำจะมีความเหนียวกว่านะครับแต่ของเราใช้ ตัวนี้นะครับคือหน้างานก็กำหนดใช้เหล็กกาวาไนท์ก็ใช้เหล็กกาวาไนท์นะครับผม เนี่ยครับลักษณะนี้คือเวลาเราเชื่อมเต็มไปเราก็จะไล่เชื่อมไปทีละจุดทีละก็จะได้ดูสวยงามแนวเชื่อมก็จะได้สวยงามนะครับแต่ว่า เวลาเราเชื่อมเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมยังไงขั้นตอนสำคัญคือเราต้องเคาะขี้สแลกออกนะครับขี้ขี้เชื่อมนะครับสแลกก็เรียกว่าสแลกนะครับคือขี้เชื่อมนั่นแหละครับ เคาะออกให้หมดแล้วก็ทำความสะอาดก่อนนะครับถึงจะทาสีกันสนิมนะครับผม เนี่ยครับพอเราเรียงยาวๆเนี่ยเวลาเราทาบเราก็จะดูเวลาเราเชื่อมเสร็จมันก็จะดูจุดเชื่อมสวยงามนะครับจริงๆก็ มันก็ไม่ได้จำเป็นแต่ว่าเวลาทำอย่างนี้มันก็ง่ายนะครับผมก็จะดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะครับผม นี่แหละครับ ลักษณะนี้เลยนะครับผมเนี่ยครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเวลาเราเชื่อมเสร็จแล้วนะครับเนี่ยจุดเชื่อม คือ ยังไงเราจะห่างกันประมาณห้าสิบเซนประมาณนี้นะครับผมคือจุดเชื่อมจุดเชื่อมแข็งนะครับเนี่ยเสร็จแล้วเราก็ เคาะขี้เชื่อมออกนะครับผมเคาะขี้เชื่อมออกให้หมดเลยนะครับเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดก่อนที่จะทาสีกันสนิมนะครับ เช็ดด้วยนะครับผมเพราะว่าถ้าไม่งั้นอาจจะทาสีกันสนิมไม่ติดคือถ้าเราทำจากข้างล่างได้เนี่ย มันจะดีมากสำหรับการทำงานนะครับเพราะเอาขึ้นไปทำข้างบนเราทาสีไม่ทั่วหรอกครับ เดี๋ยวจะต้องย้ายนั่งรองนั่งร้านนะครับผมเนี่ยครับทาสีกันสนิมไปจากข้างล่างเลยคือจริงๆบางท่านก็อาจจะใช้วิธีพ่นสีสเปรย์เอาแต่ว่าการพ่นสีสเปรย์ผมคิดว่ามันไม่หนาเท่าการทาสีกันสนิมนะครับผม ใช้วิธีทากันสนิมจุดเชื่อมดีกว่านะครับผมสำหรับผมนะครับ ก็บางท่านก็อาจจะมีสีอะไรที่ดีกว่านะครับก็อันนั้นแล้วแต่สเปคของงานแต่ละหลังที่ทำกันนะแล้วแต่ข้อกำหนดของทางเจ้าของงานนะครับผม เนี่ยครับเหล็กคู่หนึ่งนี่น้ำหนักอยู่ประมาณอาเสตัวเนี้ยสิบสองเมตรนะครับ ตัวยาวสุดสิบสองเมตรเนี่ยคู่หนึ่งน้ำหนักก็ประมาณเฉลี่ยประมาณเกือบร้อยโลนะครับเลขกลมๆประมาณร้อยโลเราก็ต้องใช้คนยก สี่คนก็คือวิธีติดตั้งนะครับผม นี่ก่อนที่เราจะติดตั้งเราก็จะใช้หินเจียนะครับตัดเข้ามุมสี่สิบห้าก่อนนะครับเพราะว่าเราจะใส่ตัวริมนอกก่อนนะกรอบนอกนะครับ การเข้ามุมสี่สิบห้าจากข้างล่างก็จะง่ายดีกว่าเราขึ้นไปตัดข้างบนนะครับเพราะว่าการขึ้นตัดข้างบนอันตรายกว่าอยู่ข้างล่างนะครับผมแล้วก็ทำงานยากกว่านะครับ เราจะทำงานจากข้างล่างขึ้นไปแล้วก็เอาขึ้นไปประกอบก็คือแผ่นเพลทต้องได้ระดับเท่ากันหมดนะครับผมจะทำงานง่ายนะครับ แผ่นเพลทเรื่องแผ่นเพลทบนหัวเสาคือก่อนที่เราจะเอาตัวนี้ขึ้นไปติดตั้งเราต้องหาฉากก่อนนะครับ หาฉากก่อนของแนวเสาคือจริงๆเราหาฉากไว้แล้วตอนที่เราจะตั้งเสาแต่ลองเช็คอีกทีนะครับเพื่อความผิดพลาดนะครับป้องกันป้องกันการผิดพลาดนะครับผม บางทีความผิดพลาดมันมีนะครับผม เนี่ยเราจะใช้วิธีเอาแต่ละเม็ดเช็คฉากนะครับคือเช็คฉากก็สุดสามเมตรสี่เมตรห้าเมตรแหละครับ แนวข้างสามเมตรแนวอีกด้านหนึ่งสี่เมตรแนวทะแยงได้ห้าเมตร ตัวเลขก็อาจจะผิดกันนิดหน่อยคือความละเอียดนะมันไม่ถึงกับงานเหมือนงานถาปัตย์นะครับผมแต่ว่าให้ได้ใกล้เคียงมากที่สุดนะครับเพราะว่าไม่งั้น ชายคาเราจะเบี้ยวนะครับผม คือจริงๆแล้วตัวนี้ผมหาฉากตอนที่ตั้งเสาแต่ช่างก็เช็คเพื่อความแน่ใจแต่ว่าการทำงานทุกหลังควรจะเช็คก่อนนะครับก่อนที่จะเอาโครงเหล็กขึ้นนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็เอาเอ็นดึงดูนะครับ ดึงแนวดูแผ่นเพลทอาจจะเบี้ยวบ้างนะครับ เดี๋ยวเราใช้ลูกหมูแต่งเอานะครับ คือให้เป๊ะๆเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ เสา ยี่สิบสี่ ต้นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าให้ได้ใกล้เคียงมากที่สุดนะครับผม เสร็จแล้วเราก็ยกแผ่นยกไอ้นี่ตัวตัวนี้ขึ้นเลยนะครับผม ตัวอาเสนะครับที่เรายกขึ้นไว้บนนั่งร้านอยู่แล้วนะครับ ใช้คนสี่คนนะครับ ประมาณร้อยโลอย่างที่ว่านะครับ เราก็จะติดตั้งตัวริมก่อนนะครับ ทั้งหมดทั้งสี่ตัวเลยนะครับ อย่างจุดนี้ ตัวนี้ต้องลงไปหมุนข้างล่างเพราะว่า พื้นที่ไม่อำนวยนะครับ ตัวที่เราประกอบเหล็กตัวแต่อันนี้พื้นที่มันกว้างนะครับผม ถ้าบางที่พื้นที่ไม่อำนวยก็อาจจะยากกว่านี้นะครับคือของเราพื้นที่ค่อนข้างจะอำนวยอยู่นะครับ ไปหมุนเหล็กได้ก็ง่ายเลย แต่ถ้าพื้นที่ไม่พอเราควรจะเชื่อมในล็อกใครล็อกมันแล้วก็ยกขึ้นนะครับ อันนั้นก็อีกแผนหนึ่งนะครับผม เนี่ยครับยกขึ้นก็ไม่ยากนะครับ แต่ต้องใช้คนสี่คนนะครับ ตัวนี้จากพื้นขึ้นถึงขึ้นถึงหลังท้องอาเสนะครับผม ขึ้นถึงท้องอาเสจากพื้นเนี่ยสามเมตรสามสิบนะครับ บ้านหลังนี้ ค่อนข้างจะสูงกว่าปกตินิดนึงนะครับ เพราะว่าบ้านเนี่ย ทรงมันค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ถ้าดูเตี้ยๆไปสามเมตรเนี่ยมันดู ไม่โย่งนะครับ มันดูหมอบๆไปนะครับผม เนี่ยครับตัวช่องแผ่นเพลทนะครับ ถ้าเกิดมันเหลือสักประมาณ สิบเซนก็โอเคนะครับ แต่ว่าแกนเหล็กมันหกเซนแต่ว่าถ้ามันเลยสักสิบห้าเซน คือบางทีเราเทเสาเนี่ยอาจจะไม่ได้เป๊ะๆนะครับ เราควรจะใส่ปลอกเสาก่อนที่เราจะเกลานอนชิงนะครับผม ป้องกันเหล็กฉีกเพราะว่าน้ำหนักของหลังคาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับผม คืออันนี้ก่อนมุงนะครับ ก่อนมุงเราจะเกลานอนชิงก่อนนะครับผม เนี่ยครับพออาเสวางเสร็จแล้วทั้งตัวซอยตัวอะไรก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการหาแนวเพื่อจะตั้งดั้ง แต่บังเอิญวันนี้ฝนจะตกนะครับ ก็เลยไม่เสร็จนะครับนี่ครับฟ้าครึมๆมาเลยนะครับผม วันนี้ก็ วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกหกนะครับ แต่อุดรธานีฝนจะตกเฉยแล้วครับ เนี่ยครับก็จะวัดหาศูนย์นะครับผม หา center เพื่อจะตั้งดั้งนะครับผม ตั้งดั้งขึ้นไปรับจั่วนะครับผม รับตัวหลังคาสันนะครับผม ทีนี้การขึ้นไปอย่างนี้ก็ต้องผู้ชำนาญนิดนึงนะครับ ถ้า ท่านใดที่ไม่เคยขึ้นก็เสียวๆนะครับ วัดตำแหน่งดั้งไว้นะครับ แล้วก็จะตั้งดั้งนะครับ เพราะว่าตามองศาในแบบนะครับผมครับ ก็นี่แหละครับการติดตั้งอาเสก็อยู่ประมาณนี้เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการตั้งดั้งอกไก่นะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ต้องขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ